รองพ่อเมืองเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดบริษัทสมายประกันภัย ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ นายวีรพันธ์ดีอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มาเป็นประธานในพิธี เปิดสำนักงานสาขาเชียงใหม่สอง แม่ฮ่องสอน บริษัทสยามสมายโบรกเกอร์ ประเทศไทยจำกัด โดยสำนักงานแห่งนี้รับผิดชอบเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตห้า และเขตหก แม่ฮ่องสอน เขตหนึ่ง และเขตสอง รวมจำนวน สิบสาม อำเภอ โดยมีทีมงานคุณภาพ ประกอบด้วย ประธานสาขา ผู้อำนวยการบริหารลูกค้า ผู้จัดการฝ่ายการตลาด และนักการตลาดระดับมืออาชีพโดยมีอาจารย์ปรีชา ชัยวงศ์คำ ประธานกรรมการบริษัท ผู้อำนวยการสำนักงานสาขาเชียงใหม่สอง แม่ฮ่องสอน ได้ให้การต้อนรับ โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีในครั้งนี้ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือรายงาน
ท่านศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในจังหวัดเชียงใหม่ ทุกเขตพื้นที่การศึกษา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับมอบหมายจาก นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดป้าย สำนักงานเชียงใหม่สองแม่ฮ่องสอน ของบริษัทสยามสมายโบรกเกอร์ประเทศไทยจำกัด สาขาที่ หกสิบสอง ในวันนี้ จากการที่ ได้เรียนให้ทราบ ถึง รายละเอียดต่างๆ ทำให้มีความ ชื่นชมและก็ประทับใจ ในภารกิจของบริษัทที่ถือได้ว่ามีความพร้อม ในการที่จะ